เรียกว่ากรรมก็แล้วกัน กรรมที่เรายังทำอะไรมันไม่ได้ เราก็ต้องปลงใจกับมัน ทำมันไปตามหน้าที่แค่นั้น ถ้าบุญไม่ลุล่วง ถามว่ากรรมมันจะเบาบางให้ไหม มันจะยอมไหม มันจะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรไงอะ แผ่บุญให้มันบอกมันไม่ยอม อุทิศกุศลให้มันบอกมันไม่เอา ทำไมมันถึงไม่เอา มันบอกไม่พอ ใช้แค่นั้นเขาไม่พอ เขาก็ไม่เอา เป็นหนี้เยอะหรือไม่เยอะ ลองไประลึกชาติดูสิ หนี้บุญเป็นหนี้บุญเท่าไหร่ และเป็นหนี้กรรมเท่าไหร่ หนี้บุญนี่ก็คุณของพ่อของแม่ของครูบาอาจารย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนี้บุญ คุณของญาติของพี่ของน้องที่เคยเป็นคุณกันมา เคยร่วมบุญร่วมกุศลกันมา นี่บุญ หนี้กรรมก็ที่เราโกรธกันเกลียดกันติฉินกันนินทากันว่ากันห้ำหั่นกันเบียดเบียนกัน เป็นมาปาณาติบาต ปาณาติปาตาเวรมณี แม้แต่จะเจตนาไม่เจตนาก็หนีไม่พ้น เราไม่ด่าเขา เขาก็มาด่าเรา เราไม่นินทาเขา เขาก็มานินทาเรา นั่น เห็นไหม เจตนาไม่เจตนาหนีไม่พ้น เราจะหนีไปไหนล่ะ การติฉินนินทาในปาณาติบาต ที่เราเคยโกรธใคร เคยนินทาใคร เคยเกลียดใคร เอาไว้ในภพไหนชาติไหนเราก็ไม่รู้ แล้วมาบ่นว่าชาตินี้ไม่ได้นินทาเขา ทำไมเขานินทาเรา โอ้ เมื่อชาติก่อนทำมาตั้งเยอะ เขากรรมมันตามมาทัน มาทันชาตินี้พอดี แล้วจะเอาชาตินี้กับหลายๆ ชาติไปลบล้างกัน จะลบล้างได้ตรงไหน สร้างกรรมมา 100 ชาติ ชาตินี้ชาติเดียวไม่มีสิทธิลบล้างกันเลย มีอยู่ทางเดียว กรรมระงับด้วยการไม่จองเวร เวรระงับด้วยการไม่เบียดเบียน ก็จะต้องหมั่นแผ่เมตตา หมั่นจิตตภาวนา หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล จนกว่าบุญมันจะครบ จนกว่าจิตตภาวนาของเราจะสมบูรณ์เมื่อไหร่ กรรมมันถึงจะได้รับบุญรับกุศล เรายังไม่สำเร็จ จะเอาอะไรไปให้เขาล่ะ บุญที่เราทำไปนั่นน่ะ ไม่สามารถจะไปชดใช้บุญในกรรมได้ บวกลบคูณหารขาดทุนยังไม่รู้ตัวอีก ต้นไม่มี มีแต่ดอกนั่น ก็แสดงว่าที่ทำบุญไปดอกทั้งนั้น คนไม่เข้าใจก็เรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่ จะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้ หนักๆ เข้า โอ้โห ว่าถึงเทวดาฟ้าดิน หาว่าเทวดาฟ้าดินตาไม่มีตา ฟ้าดินไม่เห็นใจ ถ้าเขาไม่เห็นใจ เราคงไม่มีโอกาสมาสวดมนต์กัน ไม่มีโอกาสมาทำความดีกัน ไม่มีโอกาสมารักษาศีลกันนะ เจ้ากรรมนายเวรเขาก็เพลาให้เราแล้ว พอจะได้หายใจหายคอนิดๆ หน่อยๆ สร้างสมบุญกุศล สร้างสมศีลสมาธิปัญญา แล้วก็เอาให้ถูก เอาให้ดี เนี่ยข้อประพฤติปฏิบัติธรรมะ